มาเปลี่ยนยางกลับที่เดิม
วันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 วันนี้ก็2สถานี ปั่นมาถึง สถานีรถไฟนครปฐมเวลานี้ก็กี่โมงอาจารย์ตอนนี้
ตอนนี้
น่าจะ 7 โมงมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนครปฐมไปทางโน้นจะเข้ากรุงเทพ
7 โมง 7:30
ตอนนี้ 7:30 แล้วอันนี้ก็จะไปโน่นลงใต้ไปทางโน้นแล้วก็ไปทางหัวหินโอเคไป แล้วเราก็เข้ามาสถานีรถไฟนครปฐมเรียบร้อยแล้ว ปั่นจากโน่นมาที่สถานีเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นสถานีรถไฟนครปฐม ก็ให้ดูสถานีชานชาลาก็ยังดูเงียบเหงาอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเช้าๆนี่คนก็ยังมาไม่กันเยอะเท่าไหร่เป็นสถานี รถไฟนครปฐม ครับอันนี้เงียบเหงา อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบทางโน้นอาจารย์ก็กำลังมา ครับก็ไปตามโน้น เช้านี้มาเหมือนเดิมครับกับท่านอาจารย์เหมือนเดิมสองสถานี เหมือนเดิมเลย ครับไปไหนก็ถึงกันอาจารย์ก็อยู่โน่น สถานีรถไฟนครปฐม ไปทางโน้นไปทางโน้นนะฮะจะเข้ากรุงเทพก็จะผ่านสถานีงิ้วลายทางบ้านของผู้แรงงานก็สามารถลงได้ และบางกอกใหญ่ ไปทางโน้นก็จะไปทางหัวหินลงใต้ไปเลยเส้นนี้ลงใต้เส้นนี้ไปถึงไหนอาจารย์ไปถึงปานนะ
นู่นแหละยะลาปัตตานีนู่น
ถึงยะลาปัตตานีเลยใช่ไหมเส้นนี้ เราก็ไปได้นี่เนาะ ใช่ไหม เราไปได้นะตรงนี้เราไปได้ กับสองสถานีเหมือนเดิมครับมากันสองสถานีเหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ก็จะมีบอกว่า สถานีรถไฟนครปฐมโพงมะเดื่อซ้ายมือขวามือก็คือเป็นต้นสำโรง แล้วก็ยังเป็นเช้าๆอยู่น่าจะ 7 โมงละ ก็ดูยังเงียบๆคนมาใช้บริการก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้ เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย
แล้วอย่างเราจะนั่งรอรถไฟ
คนมาคนเยอะเนี่ยฮะ ให้ดูป้ายให้ดูป้าย ป้ายเขาบอกว่า ถ้าซ้ายมือจะเป็นไปทางการนะก็จะมีน้ำตกสุพรรณบุรีกันตังตรังนครราชสีมาหัวหิน หาดใหญ่ยะลาสุไหงโกลก บันเตอร์เวสถานีนี้ไม่โดยอาจารย์
ฮะ
สถานีอะไรเนี่ยบันเตอร์เวเนี่ย สุไหงโกลกอ่ะนี่นะ ถ้าเข้ากรุงเทพก็จะไปทางกรุงเทพบางซื่อธนบุรี
บัตเตอร์เวิร์ด บัตเตอร์เวิร์ดไปอยู่ในมาเลย์
แสดงไปถึงแค่สุไหงโกลก น่าจะถึงสุไหงโกลก ครับก็เนี่ยคือสถานีรถไฟนครปฐมครับ ถึงสถานีรถไฟนครปฐมแล้วโอเคครับ อันนี้ก็เข้าไป จำหน่ายตั๋วอันนี้จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องจำหน่ายตั๋ว ห้องจำหน่ายตั๋วเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจอะไรอยู่อันนี้เราก็เข้าไปห้องเรา ครับก็ตามนี้ อาจารย์ยืนข้างหน้าสถานี มองไปข้างหน้าโน้นจะเห็นทางองค์พระอันนี้จะเป็นสถานีรถไฟ เป็นไงครับมาแล้วสองคนสถานีตรงนี้เคยมาถ่ายรูปแล้วนะเคยมาถ่ายรูปแล้วโอเคครับต่อ แล้วก็จูงไปโน่น ข้างหน้าเรา จะเห็นว่าเป็นองค์พระมองไปไกลๆมองเห็นองค์พระอาจารย์เดินไปแล้วจะได้เห็นอาจารย์ ก็จะเป็นทางองค์พระอันนี้ก็จะมีขายอาหารกันเต็มไปหมดเลย อันนี้จะเป็นตลาดเช้าที่หน้าสถานีรถไฟนครปฐม
ไอ้ร้านโจ๊กนี่หายไปไหนอ่ะ
อาจารย์ผมว่าไม่กินแล้วมันมีแต่ขี้นกตรงนี้เคยมากินแล้วไม่สะอาด ไปหากิน
ไปกินนครชัยศรีดีกว่า
แต่ก็จะมีอาหารขายเยอะนะสองฝั่งเห็นไหม สองฝั่งเนี่ยจะเป็น ที่เขาขายอาหารเช้าก็จะมีพระท่านก็รอใส่บาตรอยู่ สองฝั่งเนี่ย รู้สึกว่าก็เยอะพอสมควร แต่ข้าวต้มเนี่ย ข้าวโพดนี่อร่อยเคยไปขายเคยกินอยู่แต่โอเคอร่อยข้าวต้มอร่อยดี
ใช่ค่ะ
อันนี้กุนช่าย ของตลาดโพเปล่าครับเนี่ย
ฮะ
ของตลาดโพไหม
ตลาดนครปฐม
ตลาดนครปฐม
ของเสื้อใหม่ๆสวยด้วย
อร่อย
ตลาดนครปฐม
ตลาดนครปฐมนี่ธุรกิจข้าวนี่จะขายดี ในหมู่บ้านเรามีอยู่เจ้านึงขายดีมากข้าวขายดีอันเนี้ย
ตร
ก็จะเป็นตลาด
งไก่ย่างห้าดาวเนี่ย
นั่นน่ะขายดีมาก
ไอ้ร้านนั้นมันมาแย่งซีนเขาไม่เห็นเนี่ย
อ๋อไอ้ร้านนั้น ประวัติผมไม่อยากคุยกับเขาเพราะว่า ก็รู้อยู่
ทำไม
ก็หลากหลายอันนี้เป็นหมูทอด อันนี้เป็น ก็น่ากินดี